ในวันสำคัญวันนี้เป็นโอกาสดีที่หนูๆทุกคนจบการศึกษา ผอ.ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนทุกคนที่มีความตั้งใจศึกษาเล่าเรียน จนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และน้องๆ อนุบาล สาม บัณฑิตน้อยทุกคน ผอ.ขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการศึกษาต่อ และการประกอบอาชีพภายภาคหน้า มีความตั้งใจเรียน ตั้งใจหาประสบการณ์มาพัฒนาตัวเอง ดูแลครอบครัวและประเทศชาติที่สำคัญ ต้องมีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณทั้งพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด ครูบาอาจารย์ สถาบันการศึกษาและประเทศชาติ สุดท้ายนี้ ผอ.ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาลให้ลูกๆทุกคนพบแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนชั้นอนุบาล สาม และชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วันนี้ถือเป็นวันสุดท้ายของการเดินทางของนักเรียน ลองขอให้นักเรียนทุกคนเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ได้จากโรงเรียน นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิต ลองเชื่อว่านักเรียนทุกคนมีศักยภาพในตัวเอง ดึงมันออกมาใช้ แล้วหาจุดมุ่งหมายของชีวิตให้สำเร็จนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
แต่ก่อนนั้นฉันยังแปลกใจ ที่เห็นใครลำลาจากกันด้วยการร้องไห้ แต่บัดนี้เมื่อเราต้องไป ก็ถึงวันที่ฉันเข้าใจว่าเพราะอะไร เมื่อเราต้องไป พบเพื่อนใหม่ ซึ่งอาจไม่มีใครเข้าใจเราเหมือนเพื่อนคนเดิม กว่าจะรักเท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิดต้อง จากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน ก่อนจากกัน ฉันมาบอกลา ด้วยน้ำตาที่มันเอ่อล้นอยู่เต็ม หัวใจ อยากบอกเธอ บอกเธอด้วยใจ ว่ารักเราจะมีให้กันอย่างนี้เรื่อยไป แล้วเราจะมา พบกันใหม่ จะกลับมา รวมทุกข์สุขกันให้เหมือนเมื่อวาน กว่าจะรัก ถ้าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไหร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน ใช่เพียงมองตากันเมื่อไหร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน
เก็บดวงดารามาไว้ที่แววตาของเธอโอ้ยิ่งดูยิ่งวิเศษ เก็บรอยยิ้มอ่อนหวานมาวางไว้ตรงหัวใจโอ้ยิ่งดูยิ่งพิเศษ ฉันเก็บความ ทรงจำดีๆที่มีให้กันไว้ในส่วนลึกของหัวใจ ฉันเก็บความคิดถึงตราตรึงอยู่ในหัวใจยามเมื่อเราต้องห่างไกล แต่ใจไม่เคยห่างเธอกอดเธอไว้ ผ่านคืนวันไม่ว่าจะสุขหรือเศร้าใจ ฉันจะอยู่ข้างเธอตลอดไป Baby I will stay by your side จะคิดถึงเธอเสมอ ผ่านวันวานที่เราร่วมสุขและเศร้าใจ ฉันจะ รักเธอจนวันตาย Baby I will stay by your side. มันคงจะดีหากการเวลาอยู่ตรงนี้ มีเราชั่วนิรันดร์แค่เราชั่วนิรันดร์ มันคงเป็นดังฝันหากเรานั่งด้วยกัน ดูพระจันทร์ดวงเดิม แค่ฉันและเธอ เธอ กอดเธอไว้ ผ่านคืนวันไม่ว่าจะสุขหรือเศร้าใจ ฉันจะอยู่ข้างเธอตลอดไป Baby I will stay by your side. จะคิดถึงเธอเสมอ ผ่านวันวานที่เราร่วมสุขและเศร้าใจ ฉันจะ รักเธอจนวันตาย Baby I will stay by your side. ในยามที่เธอนั้นทุกข์ใจ เธอไม่ต้องห่วงเธอยังมีฉันอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องกังวลหากเธอยังไม่สบายใจ เธอไม่ต้องห่วงฉันจะอยู่ข้างๆเธอ ในยามที่เธอนั้นทุกข์ใจ เธอไม่ต้องห่วงเธอยังมีฉันอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องกังวลหากเธอยังไม่สบายใจ เธอไม่ต้องห่วงฉันจะอยู่ข้างๆเธอ ฉันคือคนเดียวบนโลกหรือเปล่า ที่ไม่ขอพรดาวบนฟ้า เพราะมีเหลือเรื่องให้ปรารถนา แค่ฉันตื่นมาแล้วได้พบเธอ ทุกๆเช้าข้างกันเสมอ นอนกายข้างเธอในตอนสายก็เหมือนฝันที่กลายเป็นจริงแล้วโชคดีเหลือเกินที่เราได้เจอกันโชคดีที่เธอยังยอมอยู่ข้างฉันในใครว่าเวลาเปลี่ยนไป หัวใจใครๆมาเปลี่ยนแปลงโชคดีเหลือเกินที่เรายังมีกันทุกช่วงเวลาเธอยังอยู่ข้างฉันในว่าผู้คนมาเปลี่ยนไปโชคดีที่หัวใจของเราไม่เคยเปลี่ยนเลย เราผ่านอะไรกันตั้งมากมาย เจอมาทั้งเรื่องดีเรื่องร้าย ก็ยังรักกันมาจนวันนี้ ทุกวินาทีต่อจากนี้ไป จนวันสุดท้ายของลมหายใจ ฉันนั้นก็ไม่กลัวอะไร ตราบที่ฉันและเธอไม่ปล่อยมือโชคดีเหลือเกินที่เราได้เจอกันโชคดีที่เธอยังยอมอยู่ข้างฉันในใครว่าเวลาเปลี่ยนไป หัวใจใครๆมาเปลี่ยนแปลงโชคดีเหลือเกินที่เรายังมีกันทุกช่วงเวลาเธอยังอยู่ข้างฉันในว่าผู้คนมาเปลี่ยนไปโชคดีที่หัวใจของเราไม่เคยเปลี่ยนเลย โชคดีเหลือเกินที่เราได้เจอกันโชคดีที่เธอยังยอมอยู่ข้างฉันในใครว่าเวลาเปลี่ยนไป หัวใจใครๆมาเปลี่ยนแปลงโชคดีเหลือเกินที่เรายังมีกันทุกช่วงเวลาเธอยังอยู่ข้างฉันในว่าผู้คนมาเปลี่ยนไปโชคดีที่หัวใจของเราไม่เคยเปลี่ยนเลย ไม่เคยเปลี่ยนเลย
สิ่งที่เคยคิด สิ่งที่เคยหวัง ที่เราเคยมีร่วมกัน สิ่งนั้นมีความหมาย แค่เธอกับฉัน แค่เราเท่านั้น มีเพียงแค่เราเข้าใจ สิ่งนั้นไม่เคยหาย อ่อนแอบางครั้งบางวันที่ยังไม่เจอคำตอบ ข้างในนั้น อ่อนแอบางครั้งบางวันที่รอเข้าใจความหมาย ให้ฟ้าโอบล้อมผ่อนคลาย ทุกวันที่ความเหงาห่างไป เพราะเธอคอยห่วงใย ทุกทีที่หวั่นไหวเมื่อไร มีเธอคอยกอดไว้ รู้สึกดี และในวันนี้ข้างในตอนนี้ที่มีเธอคอยร่วมทาง อย่างนี้มีความหวังแค่เพียงเท่านี้แค่เวลานี้เรื่องเดิมที่เรารู้ดี แค่นี้แค่เท่านั้น ให้ฟ้าโอบล้อมผ่อนคลาย ทุกวันที่ความเหงาห่างไป เพราะเธอคอยห่วงใย ทุกทีที่หวั่นไหวเมื่อไร มีเธอคอยกอดไว้ ลงอยู่ข้างในอย่างนั้นไม่อยากรู้วันและคืนเหล่านั้นและคิดไปไม่เข้าใจในบางสิ่งหายไปจากวันอ่อนล้าเวลาที่ ลืมไม่ฝันไม่เสียใจหลับตาอีกนิดดวงอาทิตย์ลับวันใหม่ ฟ้าก็คล้ายละลาย ทุกวันที่ความเหงาห่างไป เพราะเธอคอยห่วงใย ทุกทีที่หวันไหวเมื่อไร มีเธอคอยกอดไว้ ทุกวันที่ความ